ขอบ่นอีกรอบนึงนะคะ ไปขอให้ป้าเขาใส่ลาดเจียวเพิ่มนะคะ แต่ลาดเจียวแบบเหมือนปลิวมาติดอะไอ้ลาดที่ใส่อะเหมือนแบบลมพัดปลิวมาแปะไปในเนี้ย
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก เชิญชมค่ะ
คนเยอะมากเลยทุกคน
นี่คือวันธรรมดา
นี่คือวันธรรมดา ค่าเข้าก็จะอยู่ที่คนละห้าสิบหยวน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ จางเพ่เพ่
อยู่กับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ชื่อกาฟิล
กาฟิลค่ะ
มีนค่ะ
กาฟิลตกกล้องค่ะเมื่อกี้อาจจะเห็นแค่แขน
อ่านี่กาฟิล
กาฟิลค่ะ กาฟิล
วันนี้พวกเราจะไป ไปไหนกัน ไปขวาปิง
หัวปิงภาษาไทยคืออะไร
ขวาปิงภาษาไทยคืออะไร ขวาปิงภาษาไทยคืออะไร
ถ่ายถ่ายสเก็ต
เออเล่น
ไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันนะครับทุกคน
เอ อ ภาษาไทยศูนย์
ใช่
zero
เราจะนั่งรถไฟใต้ดินกันไป ข้างหน้านี้ จากมหาลัย ไปหนึ่งชั่วโมงจากมหาลัยเนาะใช่ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย
ตอนนี้นะคะ เรากำลังถ่ายแบบอะค่ะ เพราะว่าเรายืนแบบเดินลงเอ็นยืนลงยืนลงยืนลงบันไดเลื่อนแบบโมเดล
นะคะ สับๆ ไปเร็ว
ขับไปไหน
กระโดดลงไปเลย
ครับ แล้วเราก็มาถึงที่ที่เราจะมาแล้วนะครับ ชื่อว่า
团结湖公园
กล้องแย
ใช่团结湖公园เราจะไปเล่นไอซ์สเก็ตกันที่นี่ใช่เดี๋ยวไปกันเลย
เย้
เย้
ขอบ่นอีกรอบนึงนะคะ ไปขอให้ป้าเขาใส่ลาดเจียวเพิ่มนะคะ แต่ลาดเจียวแบบเหมือนปลิวมาติดอะไอ้ลาดที่ใส่อะเหมือนแบบลมพัดปลิวมาแปะไปในเนี้ย
แรงมาก
ไม่มีรสชาติเลยเลย
นี่นะครับทุกคน团结湖公园นี่ นี่นี่นี่พอเข้ามาแล้วมันก็จะมีเป็นป้ายเขียนเลยว่า ไปลานสเก็ตตรงไหน
หนึ่งสองเลิก
เข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวา อันนี้เราเข้ามาทางประตูตะวันตกซีเหมินวันนี้พวกเรามาวันพฤหัส
ใช่ค่ะ
คนก็เลยไม่เยอะมาก
ไม่ไปดูตรงนู้นก่อน
ถ้าสมมติ ถ้าสมมติเรามาวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกว่านี้เยอะเลย
เสาร์อาทิตย์คงเยอะกว่านี้แน่ๆ
ทุกคนครับแล้วนี่ก็คือลานสเก็ตที่เรากำลังจะมากัน
แต่แต่ก็สบายดี
ขอเปลี่ยนคำพูดนะครับทุกคน
ด้วย คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
เชิญชมค่ะ
คนเยอะมากเลยทุกคน
นี่คือวันธรรมดา
นี่คือวันธรรมดา ถ้าเรามาวันเสาร์อาทิตย์มันจะเยอะเยอะกว่านี้แค่ไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยดูมีมังกรอะอยากเล่นอะเออเขาเคยเล่นแล้วแต่มันไปยากมาก
รู้สึกยังไงบ้างครับกาฟิล
ฮะ
คนเยอะมาก
ใช่เยอะมาก คือรู้สึกไม่เหมือนที่คิดไว้
เราเรารอดเนี่ย
เราจะถ่ายรูปตรงไหนไม่เห็นไอ้คน
กาฟิลกาฟิลตัวเล็กกาฟิลรอดเข้าไปได้เลย
เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อตั๋วทางเข้าข้างหน้านู้นนะครับทุกคน
แต่ถ้าใครตัวเล็กนะคะ ฝั่งนี้นะคะ สามารถลงไปได้
ข้างล่างมีช่องนะครับทุกคน
เราอย่ามาชี้ผม
นี่ทุกคนข้างในมันจะมีขายพวกไส้กงไส้กรอกทาโกยากิอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มีโรตีสายไหมด้วย นี่ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ก็จะเป็น
จุดขายตั๋ว
จุดขายตั๋ว สำหรับคนที่ลงไปเล่นไอสเก็ตข้างล่าง ตรงนี้นะครับ ทุกคนเขาจะเขียนเอาไว้ว่า ถ้าเรามาเล่นรอบเก้าโมงเนี่ยจะเล่นได้จนถึงรอบบ่ายโมง แล้วก็บ่ายโมงเนี่ยเขาจะเริ่มเก็บสถานเก็บพวกแบบสถานที่ แล้วก็ถ้าเรามารอบบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเราสามารถเล่นได้ถึงห้าโมงครึ่ง ถ้าเป็นรอบบ่ายอะครับเขาจะไม่ให้ซื้อตั๋วล่วงหน้าก็คือต้องมาซื้อที่นี่เลย ค่าเข้าก็จะอยู่ที่คนละห้าสิบหยวน ก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้ว เขาจะให้เป็นตั๋วมาแบบนี้
ก็จะใส่
นี่ ให้เจ้าหน้าที่เขาใส่ให้แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยข้างใน เข้ามาข้างในได้เลย จะมีตรงไม้สักไม้ถ่ายๆให้เราเลือกด้วย
แล้วก็เลือกอุปกรณ์ว่าเลือกอาวุธ
แอบลื่นนะครับทุกคนต้องระวังหน่อยเวลาลงมาแล้วลื่นมาก นี่พื้นเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย มาดูเพื่อนๆเลือกกัน
น้องคน在旁边等你。
แล้วก็จะมีรถพวกนี้ให้เรามาเลือก จริง ๆ มันมีรถหลายแบบเลยนะครับ แต่ว่าเรามาช้ามันก็เลยเหลือไม่เยอะแล้วนี่นะครับทุกคนเราได้ไม้มาแล้ว แล้วทีนี้เราก็ไปหารถก็คือตรงนี้ หรือว่าจะไปหารถที่มันว่างๆก็ได้ข้างหน้า เดี๋ยวเราจะไปหาข้างหน้ากันดีกว่าเผื่อมันมีแบบอื่นให้เราเลือก นี่ทุกคนดูดิเราได้รถแล้วนะครับ ทุกคนคันเล็กมาก แต่ว่าเราก็ต้องเล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยหารถเพิ่ม
เราจะไปเริ่มภารกิจของวันก็คือการถ่ายรูปกันค่ะ
โน่หันไปทางนู้นเลย
นี่นะคะ
กาฟิลกับมีนเขาเริ่มถ่ายแล้วนะครับทุกคน
ฝั่งนู้นเขาเริ่มกันแล้วค่ะทุกคนเราอย่าไปยอมเขา
นี่
ไปค่ะ
นี่ทุกคนเราได้รถแล้วบายเข้าไปด้วย
อ่า
รถบัมปะคะ
ละครนะคะ พระเอกและนางเอก
เออหอยยากจัด
ถอยยากมาก
ไหนคะ ไหนคะ ไหน เอ๊
อุ้ยอุ้ยเขาจะชนฉันแล้วอะ
สนุกไหมรถบัมดีๆนี่
ะ คุณนนท์
เย้ไป
ไปค่ะ
ทุกคนคือก็คือมาเล่นช่วงประมาณสามโมงกว่าก็คือ
อยากถ่ายรูปด้วย
แสงสวยมาก เพราะว่าพระอาทิตย์มันใกล้จะตกแล้ว
ถ่ายตรงไหนอ่ะ
นี่
เย้ อิ้ว
ทุกคนเราโดนชนเมื่อกี้ นี่คันนี้ขับมาชนเรา เราต้องมีหลักฐานว่าเขามาชนเรา
ไม่งั้นเราจะเป็นคนเข้าเฟรมมันเยอะเกิน
อ่า
เออ เกิดเหตุบนท้องถนนกับวิวบังคับไม่ดีนะ เรากำลังจะไปกลางฝูงชนเลยตอนเนี้ย อ่ะ
แจวแจวจมจึงเอาหลิงไหลลึก
อุ้ย มีกล้องอัดอยู่พอดีเลย ทุกคนมันลื่นมาก
เออ
มันลื่นมาก เราจะกลับไปเปลี่ยนรถกัน เอารถแบบอื่นดีกว่า
คุณชาย เอ๊ะ
นี่
ไม้หายไปแล้วอ่ะ
ไปนะครับทุกคน เรากำลังจะไปข้างหน้าแล้ว นี่ลื่นมากเลยอ่ะทุกคน
อุ้ยน้องมีนเหมือนรถ
ถ้าถ้าเราอยู่
น้องมีนน้องมีนเหมือนรถแทรกเตอร์โอ้ยอะไรนะ
ถ้าเราอยู่ข้างหลังเราต้องเหยียบกับฟิว มีล้มทุกคนเราจะพาไปดู
เหมือนรถแทรกเตอร์เลย เมื่อกี้อ่ะเหมือนรถแทรกเตอร์
เรามีกล้องวงจรปิดอยู่นะเมื่อกี้เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในนี้นะครับทุกคน
กล้องวงจรปิดจับภาพได้แล้วนะคะ
จังหวะที่แบบเมื่อกี้จะหันไปดูกับฟิวแล้วก็มีนฮะปึ้ง แล้วแล้วเมื่อกี้เราถามเพื่อนใครลงเขาบอกมิน เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เรามีกล้องวงจรปิดอยู่ตลอดเวลานะเนี่ย
เร็วมาก อุ้ย
โดนแล้วนะครับ
ไปเป็น
digital footprint แย่มาก
เซลฟี่
เขามีคนนำขบวนอยู่ข้างหน้า แล้วก็ทุกคนก็ไปต่อกันข้างหลัง ที่เล่นกันแบบนี้คือไม่มีใครรู้จักกันเลยนะครับ ทุกคนก็คืออยากมาร่วมด้วยก็คือมาด้วยกันเลย นี่ดูดูดู
เท่มาก แต่กลัวแบบเข้าไปแล้วมันเป็นตัวถ่วงเขาอ่ะ นี่นี่ขบวนแตกแล้วค่ะ
ขบวนเริ่มแตกแล้วทุกคน พอทุกคนทุกคนต้องต้องแบบช่วยกันช่วยกันจ้ำทุกคนตอนนี้นี่ก็คือเราต่อกันเป็นขบวนแล้ว
ขบวนเล็กๆของเรา
เลี้ยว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 
กามิวอย่าอย่าอย่าโดนเท้าเขา
เดี๋ยวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ขบวนแตก
รถเขามาไปข้างๆเว้ยมันไม่ออกตรงกลางอะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป
ไปวู้
มองข้างหน้ามันไม่ถ่ายแล้วมันติดอ่ะ
เอามือหนึ่งถ่ายข้างหนึ่งอ่ะ
เฟยบอกว่าลำบากเฟย
ลำบากสดสดกล้องก็ต้องถือได้ก็ต้องถ่าย
เอากล้องใครนะคะ
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว เธอมันชนมันชนแป๊บนึง
ยายนน
เอ้ยนี่
เดอะเดอะคาว่างนั่งขับดิฟสุดๆเฮ้ยอย่าหนีดิน้องสาว
ข้างหลังมีคนข้างหลังมีคนข้างหลังมีคน
น้องสาวอย่าหนีดิครับ
กำมิวทำอะไร
ประเด็นอยู่ประเด็นคือขับเสียงก็วิวมาก
เอามีนกลายเป็นโถแล้วอะ
ไม่
เพ่ยต่อแล้วนะเพ่ยต่อแล้ว
นนท์มาเร็ว ไม่รู้แหละ
เอามาเร็วมาเร็วมาดิฟต่อ
ไอ้เหี้ยไปแล้วหมดน้องละจังหวะนี้แหละนนท์ไปเร็ว
ชนชนเขาชนเขา
โอ้ย
อุ้ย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 
โอ้ โห
อุ้ยช่วยหันหน้าสู้ช่วยหันหน้าสู้อุ้ยพอดีเลยกับมิวทำอะไรกับมิวทำอะไร ลุกขึ้นทำไมอุ้ยหล่นหมดเลย โอ้เอารีบไปแล้ว
เพื่อนแท้เพื่อนล้มต้องของก่อน
เขาทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตของเขา
อยากอยากเล่นบนนะ
อุ๊ย แล้วเพื่อแล้วเพื่อก็คือไปต่อเลยนะเพื่อไม่สนใจอ้าวคุยเล่คุยคุยเล่คุย
นี่นะคะ ตอนนี้มีแค่เราสองคน
อุ้ย ภาพช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดที่ถ่ายไม่ทัน
หนึ่งสองสามไป
ไป
เอาบึดจำบึดบึดจำบึด
Princess Passenger ปะ
ไป ไปโย
ว้าว
เออเพ่ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายก็ได้อะฉันว่าฉันถ่ายคนเดียวเธอได้ป่ะ
โอเค ฉันพิงเธออย่างเงี้ยสบายมากเธอฉันบอกเลยแบบ ฟินอะ
โคตรฟิน โคตร feel แฟนเลย
feel แฟนนะคะ ถ้านี่ไม่ใช่การไถสเก็ตที่สบายที่สุดนะคะทุกคน
สนุกมากทุกคน เล่นกันมาแบบ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงแล้วอะ อุ้ยแล้ว drift drift ตอนนี้ คือ drift อยู่
ดิฟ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 
อุ้ยเขาต่อข้างหน้าไปต่อปะ
ไปค่ะ ไปไปไปนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเขาต่อกันอยู่
เออเฮ้ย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 ต่อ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 
เอ้ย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 นี่นะคะ
เฮ้ย คุณพี่รีบๆไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยแทนแทนไปข้างหน้าดินี่ทุกคนดูดิ
นี่ทุกคน
คือต่อกันเป็นวงแบบนี้เลยอ่ะคือไม่มีใครรู้จักกันเลยนะ เราก็เป็นสมาชิกหนึ่งในนี้
งูกินหาง คนนนท์
ไปเฮ้ยมีคนมาต่อเราอีกแล้วหุยแถวแตก
แตกแล้วแตกแล้ว แต่ตอนนี้เรายังเกาะเจเจข้างหน้าไม่ปล่อยนะคะ
เธอเราปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยเขาไปปล่อยไม่ต้องปล่อยก็ได้
ไม่ทันละ เอ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่นะคะทุกคน
โอ้ แถวยาวมาก เอาแถวคาด เออไปต่อรุ่นไปต่อรุ่นไปต่อรุ่นไป
นี่นะคะ ทุกคนเรากำลังเล็งเป้าหมายใหม่
จู่โจม
สู่ต้ม
ฟิว
เบรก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 
จะโดนนี่ ไป อย่าหลุดครับทุกคนอย่าหลุดอย่าหลุด
ไปครับ เราพร้อมแล้วตอนนี้
เอาขาด
อ่ะ ตอนนี้คือไม่ได้ถ่ายด้วยที่ถ่ายแล้วถ่ายด้วยขา โอเค ฉันเชื่อมได้แล้ว สนุกไหมคะ
สนุกมากทุกคนแต่ว่าเหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยเหมือนกันสองชั่วโมงแล้วเนี่ยเล่นกันแบบนี้กันมา
นี่นะคะ มันมีหลายแบบเลย
น่ารักมากอ่ะ คือโคตร friendly
แล้วทุกคนดูพระอาทิตย์กำลังตกวิวแบบ
เฮ้ยคนนี้ขาดแล้ว
ว้ายเราต้องพยุงเขา เราต้องไถช่วยเขาไถ คือโอ้
โอ้เสียวซิเสียวซิ
โอ้ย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 เสียวชิน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทุกคนไม่ได้ทุลักทุเลเลยนะครับแต่มันยาว
来了ใช่ค่ะคุณนนท์
ฮะ เหนื่อยมากทำไมล่ะหุ้ยหายหายไปไหน หายไปไหน เธอข้างหลังมันหายไปแล้วเว้ย
ไม่เป็นไร
เรากำลังรอให้คนข้างหลังมาเชื่อมกันต่อ แต่ข้างหน้าก็ไม่หยุดเหมือนกัน คอมเมนต์ต้นเหรอคอมเมนต์ต้นเหรอ好多人哦นี่ นี่ไปเหนื่อยไหม
เอ๊ะ
กาฟิลมีน
等一下，哦，OK 啊，หิว
ไปไหนดี
ไปไหนก็ได้
ไปหากาฟิล
ไปค่ะทุกคน
ชน
ชนโอ้
เอ้
ย
ย บัดดี้ไอ้นั่นบ้านรถบัม
มันรถเบา กูอยากได้สีเหลืองอ่ะ เปลี่ยนดาวโจ
ไปไหนดี
ไปดิไปลงไปไหนก็ได้
เดินไปตรงนู้นเลย ไป
ไป
อุ้ยดีนะว่าวันนี้ใส่รองเท้า ไอ้นั้นมาบนที่เดินบนหิมะ
จริงสนุกมาก
มันไม่ลื่น วู้ดริฟเงี้ยหนุกดีว่ะ
ไปไปก็สนุกเหมือนกัน นี่ท่านี้ไม่ใช่คนที่ขยันที่สุด
เริ่มไหนแล้ว
ไปพอพอพอ
ไปให้สุด ไปให้สุดว้าวว้าวเฮ้ยคุณเฮียลื่นเลย
ระวัง มีคนเริ่มโจมตีเรานะคะ
ชน
ชน ใครกันแน่ที่โจมตีเรา ไปชนใหม่ชนใหม่หนึ่งสองสามชน
เครื่องเล่นดิสนีย์ต้องยอมแพ้
หุ้ยระวังเหล็ก
โอ้ยน้องก็ฟิวปล่อยเหล็กลูกวางเหล็กลูก วางบนพื้นเลยวางบนพื้นเลย
เหนื่อยแล้ววะพอแล้ว
พอละ
ออกกำลังกายวันนี้ครบถ้วน
โอ้ยเพื่อนมา
เหนื่อยมาก
คือคืออาหารอะมีทั้งหมด มีทั้งหมดสามที่
อ่ะ คุยเรื่องอาหารต่อนะครับ
นี่นะคะ เล่นเสร็จแล้วก็คุยกันเรื่องกินนะคะ
หิวหิวหิว
ทุกคน
คือคือมีอ่าข้าวหยีแบบอาหารเยอะ แต่ว่ามันก็แพง
แพง นี่ได้หมดเรียกเพราะนานๆออกมาทีไม่เป็นไร
เออเหมือนกันนี่
เออ
แต่ว่าไม่เอาอาหารไทย
ได้
ตอนนี้ตายใจฉันแบบ
อาอาหารไทยแบบว่ากินแล้วไม่อิ่มช้า
ไม่งั้นก็ไปช่างๆก็ได้
เออ
มัน choice เยอะกว่าด้วยเผื่อแบบได้เจออะไรที่
ใช่เผื่อแบบได้ได้เดินดูอะไรด้วย แต่มันดูตก
2,000 years later.
ตอนนี้
นี่นะคะถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ห้าโมงยี่สิบเจ็ด
ไม่ไหวหรอ
รวมตัวรวมตัว
หิว เอาก็หิว
สามนาทีน้องกาฟิล
แม่เขาเขาไปเขียนที่
ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคน
นี่อยู่คุ้มมาก
ที่นี่ ที่นี่ปิดตอนประมาณห้าโมงครึ่งยังเหลืออีกสามนาที เราจะอยู่ให้จนจนมันปิดเลยแล้วเราค่อยไป นี่
สนุกสุดยอด
สวยสวยมากเลย
มาต่อกันยังไง
อ๋อคุยงคุยงสวยมากเธอ เธอแสงหลังสวยมากเลย อันนี้ก็คือเราออกมาแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศหลังห้าโมงครึ่งหลังจากสนามปิดก็จะเป็นแบบนี้เลย คือวิวสวยมาก ฉันเล่นสนุกมากวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารกันที่ห้างครับ
เราจะเดินไปกินข้าวกันที่ห้างนะคะทุกคน
ทำไมมันดึก
เนี่ยคืออะไร
วันนี้วันนี้เราเราเปิดเราเปิดว่าแต่ละบ้านเรียกอะไรกัน ไอ้บ้าน
เปิดอะไรอ่ะ
บ้านเวลาเวลาเวลาไปงานวัดแล้วมันจะมีแบบบ้านลมที่เขาสไลเดอร์ที่มันแบบดึงๆอะ
บ้านลมไง
แบบใช่
ก็บ้านลมไง
บ้านลมไง
เรียกอะไรเรียกบ้านลมเหรอ
เออ บ้านลม
เรียกว่าลม มีเรียกว่า
บ้านบ้านลมก็เรียกแต่ถ้าเกิดแบบคนแบบ ถ้าเกิดเรียกกับแม่ เรียกกับที่บ้านเรียกดึงดึงเพราะมันกระโดดดึงดึง
แล้วนี่เรียกมาตั้งแต่เด็กทั้งบ้านทุกคนทั้งบ้านเรียกว่า
ว่า
ดึงดืด
หา
แล้วเขามาที่นี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนเขาอยากเล่นดึงดืดเพื่อนบอกอะไรคือดึงดืดในวัดอะในงานวัดอะดึงดืดอะแล้วจนเพื่อนแบบกาฟิวคืออันนี้ปะมันเรียกบ้านเราเขาบอกว่าแต่เขาเรียกมาทั้งชีวิตว่ามันคือดึงดืดกับวันนี้ด้วยที่แปะแผลที่แปะแผลเรียกอะไร
แบบพลัดพัตเตอร์
พอเตอร์ เตอร์
เขาเรียกเซนทพาร์
มีมีเมื่อกี้อีก ชิงช้าเรียกว่าอะไรนะ
สิ่งช้า
ชิงช้าภาษาไหนภาษากำแพงเพชร
ช้า แต่มันเขียนว่าชิงช้าถูกแล้วแต่เวลาเราอ่านเราอ่านว่าชิงช้า
แต่ฉันก็อ่านว่าชิงช้าอยู่ดี
ชิงช้าอยู่
งง ไปทางไหนต่อคะ
นี่ทุกคนเปิดแมป
ไม่ต้องพูดเรื่องอ้วนพีด้วยอ้วนพีอะ
ข้าวมาแล้วนะครับทุกคนเราสั่งเป็นข้าวหน้าเนื้อ แล้วก็มีชีสอยู่ข้างบน แล้วก็มีซุปมิโซะกับผักอืมมากินกันที่ร้านซูกิยะ อืม
หิวหิว
มันคือรสชาติบอกไม่ถูก
เราบอกไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ยมิโซะเขาอร่อยอ่ะ
อืมเขาอร่อยมาก
ปกติไม่ค่อยชอบมิโซะอะมิโซะของยาโยอิอะไม่ชอบเลย
ของอะไรนะ
ยายายาโยอิอ่ะ
จริงเหรอเขาชอบนะ
นี่ไม่ชอบเลยรู้สึกว่ามันไม่อร่อย
ชอบหมดเลย
แต่ว่าของร้านนี้อร่อยดี
หอมมากเลยครั้งแรกแล้วเขาเอาไข่ไข่แบบไข่ดองซีอิ๊วมาราดข้าวอร่อยมาก
อืม อืม
ไข่แปลว่าอะไร
ปิดแล้ว
อืม
คนเขาชอบใช้คำว่าตาอย่าง
คนอะไรชอบไทยเนาะ
คนเขาชอบใช้คำว่าตาอย่าง
จะปิดร้านเหรอเราคนเราฟังที่แบบปิดได้แล้วเนี่ย
อืม อืม
ราดได้ยัง
เรามากินบิงซูกันอีกแล้วทุกคน
ราดค่ะราดค่ะดูนะคะจะราด
อ่ะอ่ะอ่ะ
คืออันนี้เราต้องขุดรูก่อนเพราะว่าพี่เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวมันจะไหล
กาฟิวอิสติลกาฟิว
กาฟิว
มีพนักงานไอติม อันนี้ไง มาเป็น คือเราหั่นเหมือนแบบเหมือนแบบเป็นผู้ดีนะกำลังจะกินอะแต่ว่ากินคำใหญ่มาก
เป็นไงครับ
อืม
เสียวฟัน
อืมอร่อยอร่อยกรอบมันกรอบมันกรอบแต่ว่าต้องกินคู่กันเขาว่าเลี่ยน
แล้วเราก็กลับมาถึงมหาลัยแล้วนะครับทุกคน
นี่
จบไปแล้วสำหรับคลิปเล่นไอซ์สเก็ตที่ปักกิ่งหนึ่งวัน
ไอสเก็ต
ทุกคนสภาพตอนนี้ก็คือ
ยม
ยมมาก
ตอนแรกยมแบบตอนแรกไม่มีแรง แล้วก็ดีดใหม่พอกินเสร็จแล้ว แล้วก็ยมใหม่ แล้วก็ดีดใหม่ แล้วก็ยมแหละตอนเนี้ย
ๆ ใช่ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็รอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย。
บ๊ายบาย